ขอบพระคุณ มาลัยน้ำใจหน้าเวทีทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะครับผมที่ให้น้องยุรีนะครับผมมีผู้ใดบ่เนาะค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะครับผมมีผู้ใดบ่เนาะขอเสียง FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อยเร็ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมพบกับ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
พิธีกร
ลูกคำลูกคูณ ลูกแม่ ลูกเทวดามาเบาง่ายแท้น้อ ลูกเทวดาขอเสียงหน่อยเร็ว ชายคนดีตอนนี้มันมาดแมนลูกชายคนดีเดี๋ยวนี้มันบอกแม่นละเหตุงานบอกเป็นจะเป็นภาษาตายังแหลงลงมาเถาเบอ มันเห่าไปเที่ยวเบิดคืนกับมันเห่ายามเศร้าไปเที่ยวเบิดคืนกับมามีแต่เมาว่าบ่ฟังคำเบาบ่ฟังดอกคำจาลูกเอ๋ยลูกลาพญา อาพ่อแม่มือหนึ่งมือหนึ่งเกี่ยงงานบ่เคยแลมือหนึ่งมือหนึ่งกี่งานอาครับแฮรีให้แต่มือแม่ได้มือและให้ใส่ข้างบ่ได้นะใจก็เคีย มันรู้ทางละแม่แม่ขอตังอย่างยักอย่าเพ่นหน้าแม่แม่ขอตังก็ข้าไหว้ลูกพี่มาดาอย่าให้สุดใจรู้ทาอย่าลูกกาสีบ้านลายสีบ้านลาย ขอบพระคุณครับ เทวดาของแม่เทวดาของแม่ บรรทุกสำราญแท้ลูกหักลูกแท้ เทวดาลูกหักลูกแท้ ลูกหักลูกแท้ลูกคำลูกคู ขอบพระคุณครับ ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาใครขับแต่รถมอเตอร์ไซค์ที่ไปก็ที่มาสุดให้บ้านเขาจะไปทั่ว อามืองานโทรศัพท์คุยเศร้าแม่เอ้ยไปบ้านปันโทรศัพท์คุยเศร้าแม่เอ้ยจนรำคาญขี่รถหลอกทางแต่เป็นคนโรงเรียนเห็นให้ต้องกระโปรงแย่แนวเมื่อ ว่าบ่ได้เที่ยวงานยาม แต่ยังหมดแต่เซ็กกะกวนเมืองเดี๋ยวงานยามในผู้ชื่ออะไรเรื่องมันชอบหาเรื่องนางหมอลำอาพวดไปเป็นประจำที มันสะใจอย่างแม่ตอนแม่มันที่มาดักหายใจแม่ตอนแม่มันที่มาหาพ่อใครขอเทวดาใหญ่มันทุกไทยบอกวิแม่ บอกวิแม่ เจ้าภาพเจ้าภาพทีมงานเจ้าภาพขอเสียงหน่อยเร็ว รักเติมโป รักกันโทรหากันหน่อยนะ มือถือปิดยังคิดว่าพี่ไม่ได้แบตเสื่อมไปชาร์จเท่าไรมันก็ไม่เข้าคิดถึงเธอก็ไม่ได้เจอให้เหงาแต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ โอ้คนเดียวเชื่อใจพี่ได้ไหมจ๊ะถึงหลับตาใจพี่ก็มีแต่เธออย่างวันนี้ไม่มีแต่ยังโชว์เบอร์ไม่รักเธอเธอจะให้ไม่รักใคร ไม่อยากโทรไปหา ฉันแต่ตังยังไม่ เจอโปรโมชั่นเซอร์ โทรปีก็เพิ่งหมดไป อยากจะเสียหา แต่มันโทรไม่ ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมออนไลน์จะใช้คืน มือถือปิดยังคิดว่าพี่ไม่รักใจยังยังแล้วไปไหนแล้วแม่คนยืนอ่านหนังสือเรียนนักก็เลยพากมือคนมือคือที่เห็นว่าเป็นเพื่อนกัน ไม่อยากโทรไปหา ฉันแต่ตังยังไม่ เจอโปรโมชั่นเซอร์ โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะเสียหา แต่มันโทรไม่ ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน
บอกจริงไม่ได้เป็นชนะตายแล้วสิ่งมันหายเลิกไปกันหมดแล้วโทรก็ไม่รับโทรกลับก็ไม่โทรบอกมาได้มือถือหมดโปรใจก็ไม่ใช่ใจก็ไม่มีโทรไปเลยที่ลองกดปกติใจก็ไม่ใช่แต่ก็ติดมาหน้าคนนี้แล้วเราเสียทุกที
นี่ความมาลูกชายคอยนะ เอาเก้าอี้มาลูกหนึ่งสองสามฮึ อยากโทรไปหา ฉันแต่ตังยังไม่ เจอโปรโมชั่นเสือ โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะเสียหา แต่มันโทรไม่ ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน อยากโทรไปหา ฉันแต่ตังยังไม่ เติม โปรโมชั่นเธออาโทบีอยากก็เพิ่งออกตา อยากจะเสีย ฮัลโหลแต่มันโทรไม่ ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คือ โสคนดี รักเราก็ยังมีโปร ยังไม่หมดโล สักหน่อย อย่าทำน้อยใจ มาเขาอยู่ดีๆก็ได้ คุณยายแม่พี่แม่โตเกียวมิวสิคสวัสดีครับ เฮ้ยพวกไข่สีได้คืนไข่เมาอยู่หลังรถแห่มากวนนึกไว้ แสนละแสนละเจ้าภาพเมาไปอ่ะ เมาทีไร เมาทีไร เอาภาษีลาได้ผัวใหม่ทุกทีแหม ไม่ยังดียัย ไว้ศิลปินเขาไปกินเราทั้งหานเด้ เพิ่งรู้ว่ารสชาติเหล้าเบียร์เป็นอย่างนี้ครั้งแรกนี่เอง นี่เหรอเจ้าของแบรนด์สุริพรอ่ะ มันเป็นคนขี้เหล้าอย่างนี้เหรอฮะ โอ้ยเราก็เห็นกันโดนง่ามพี่เก่า พี่จะพูดง่ามสวยๆจังไหนแต่ว่าเด็กจังสี่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้โอ้ หมดแก้วพนามู ขอจะหาทางกลับบ้านในบ่ไหลใหญ่ เจ๊หนึ่งสองสาม ต้องขึ้นแก้วบ่เนี่ย พยายามเรียกประกาศออกก็อยากออกขึ้นก็อยากมาได้กินดีนะ ด้านหลังเป็นไงบ้างครับด้านหลังกินอยู่ท้องยังโต๊ะจีนน่ะ หมดเวลากินโต๊ะจีนแล้วนะต่อจากนี้เป็นต้นไปยกแก้วอย่างเดียว ทั้งกินทั้งอย่างมันจีบอันเองเองเนี่ยมาเลยเนี่ย เน้นกับแก้มไหลเน้นน้ำไหลๆครับผมไอ้ เจ้าขอเพลงหยัง จือบอติโอเคเดี๋ยวข่อยจะให้เด้อตัวข่อยร้องมาเลยเพลงนี้ แล้วข่อยให้ลูกอันน้องๆร้องให้บ้างเด้อไอ้คนรอเด้อ เมื่อนี้ตามใจครับพี่น้องงานปาร์ตี้ปีใหม่เฮา เมาไปตัวข้างหลังเมาไปคุณพ่อ คุณพี่เอาคุณพี่นะเอาคุณพี่คุณพี่คุณพี่ มีแต่ผู้ลงเอื้อนพ่อเพื่อสีดาเอา อะไรนะเด้งดึงตี อาจารย์เด้งดึงเนี่ยเพื่อนในขณะเขาเอาตัวอันยังอยู่วะ โอเคได้เดี๋ยวอาจารย์ให้ครับพนา ก็เอื้อนได้จะเป็นเด้งดึงเนาะอาจารย์เนาะปานี้มาพอไปหน้าเราเด้งแล้วปานี้สวัสดีที่แม่เจ้าภาพพร้อมญาติพี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ขอให้เจ้าภาพจงเจริญมีความสุขร่ำรวยเงินทองไปเลยอาจารย์นะผมเด้อ มาศิลปินเขาเป็นมา จากลาตั้งแต่ออกโรงเรียนก็ได้ขี่เทียนทำเทียนต่อ ภายกระเป๋าขึ้นรถบขสไปอยู่กระทอเป็นลูกจากไรบ้านเก็บเงินเก็บของสร้างตัวตามฝันจนเวลาผ่านผ่านจนมาถึง จนมาหอดนาเทศกาลลงมายามบานเทศกาลบ้านเก่า ก็ลงบทบาทจะอีหยังนักเอาตัวดำผู้ลูแลนเข้ามาทางเขา ได้ยินคนหอกได้ยินคนเบาระวังเธอจะระวังเสียควายข้ากระเสียควายอายระวังควายอายโอ้ เอาละเบิ่งครับ ควายควายไปคือว่าตัวใหญ่ให้อายควายตัวดำผู้ลู อายจับควายให้แน่น้องอยากควายแท้น้องอยากควายโสด น้องอยากอะไรควายบ่พ้นน้องอยากควายโสดน้องอยากควายดำควายดำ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  สู่เขาสู่เขาลูกๆคนนี้เขามาเป็นซาตามอบความสุขให้ลูกหลานเด้อ จนมาหอดนาเทศกาลลงมาจากบ้านเทศกาลบ้าน ก็ลงเบิกบานสักอีอย่างนักเอาตัวดำผู้ลูแลนก็มาทางเขาได้ยินคนบอกได้ยินคนเบา ระวังเด้อเจ้าระวังเสียควายกากาเสียควายอายระวังควายอายโต ควายควายไปมาตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำผู้ลู อายจับควายให้แน่น้องอยากควายแท้น้องอยากควายโสด น้องอยากอะไรควายบ่พ้นน้องอยากควายโสดน้องอยากควายดำควาย ควายควายไปคือมาตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำผู้ลู อายจับควายให้แน่น้องอยากควายแท้น้องอยากควายโสด น้องอยากอะไรควายบ่พ้นน้องอยากควายโสดน้องอยากควายดำควาย ควาย บ่ต้องอยากภาษาควายต่ำซื่อๆแต่อันอื่นต่ำก็ยังให้ต่ำอยู่ แค่บ่ต้องบอกควายอยู่ บ่แม่นครับ ผู้นี้ผู้ใดเต้นให้ถือแล้วมาถึงหนึ่งเลิกปีใหม่นี่เด้อ เอินกันคิดฮอดกันยามมีแห่ มันรอมันรอกันเก็บมาพวกเราตัวเพื่อไปมาก่อนเราคุยไปพังแต่ว่าผู้สาวเขาที่เราแล้วพอ เงินไปในงานสักกับสถานสถานการณ์เงินของไอ้สักโลกบอกตะตุนขึ้นนี่จะขอแค่แค่นั้น เขาคงสีนาเขาคงสีนับเป็นกองมันยองเราแต่สีเฮ็ดกันเล่าเพราะอยากพูดมากไปมาเจอ ให้สุขให้สักเขาพูดเจ้าตาเดินเข้าไปในคืนสาวตั้งแต่คืนไอแม่เนื้อยังคือมีแห่งทุกคนไอได้เดือ อยากจะละกอดกันกับเรา ให้คือขอแค่เรา ที่เคยเอาเศร้าบ่แล้ว อามืออาเด้ออยากเดินสวัสดิ์ เออสื่ออายเบาๆแม่เดือยังเออมีแม่ก็บอกกันมาหาก็รอมาหนังเขาวังใจน้องมาแม่มาคือเขาหวยมากับได้กัน เงินไอ้บอลอาหาบอมามาทางก็ใจน้องมีอย่างให้เราแต่คือกับจะว่าผู้เขามาเอง มือแรกนี่ละเขาสิมือฉันเอาข้างตาเนี่ยเขาไปสอดเด็กกินแต่จับกันซาเลยใจ แต่มีมีแต่แดงมีเยอะลืมไปไหนเลยคือสาวว่าสักไหนคือไอในเรื่องนักคือมีแห่งคือพอไอเด็ก อยากจะมากอดกันกับเรา ให้คือหอกันเราที่เคยพอเศร้าบ่แล้ว อาเออไอเด้ออยากไปถึงสวรรค์เขา เออเสือบ่ แม่เดือยังเออมีแต่ โยกกายไปเดี๋ยวน้องกันกัน เพิ่งบอกกันแล้ว คือพออายเด็ด อยากจะมากอดกันกับเรา ให้คือพอแต่เรา ที่เคยกอดเศร้าบ่แดง อาเอออายเด้ออยากจะลืมสวรรค์เขา เออเสือให้บ่ แม่เดือยามเธอมี ก็บอกเงินหาต่างการรอมาต่างก็มาแกงนกมาแม่มาคือเขาป่วยมากับได้กัน เงินไอ้บอลอาหาบอมามาต่างก็ใจน้องมีเกียอย่างให้เราใจดูกับเจ้าว่าผู้ของมาแม่ เมื่อแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากกับงานสายกินกับก็ช่วยสวัสดิ์กินหน่อยกับแม่สลายใจ แบบนี้มีให้แบบนี้มีเยอะเลยไปไหนเดินถึงสาวตั้งแต่คือไอในเดินยับคือมีแห่คุณฮอตไอแต่ดื้อ อยากจะมากอดกันกับเรา ให้คุณหอกันเรา ที่เคยกอดสู้บ่แล้ว อาเออไอแต่ดื้อ อยากจะถึงสวรรค์เขา เอิ้นซื้อไอ้โล แน่เดือนละยัง เอิ้นซื้อไอ้โล แน่เดือนละยามเอิ้น คนขอมา รอน้องที่บ้านผีสิง โยกไปโยกไปเยอะ ไอ้มายืนหาอีหาอยู่หน้าเด้งดึงกันมาไอ้โตกันนำหาเด้งดึงบ่ เจ็บใจไหนเด้จนว่ายังเสียน้ำตาแค่จะรอไปหาทั่วงานกับบ่พอเป็นจังในนอสิพ่อบ่งามตามหาลูกศิษย์เพิ่นก็ว่าพอเห็นก็เลยทำใจเย็นเย็นเลยยังไม่เห็นสไลเดอร์วิ่งขึ้นไปหาหอเครื่องศีรษะก็หาบ่เจอจักว่าน้องไปอยู่สิไอ้หาบ่เจอดอกเด้อ คนงาม พร้อมกันพร้อมกันเตรียมตัว นัดกันอายุห่างมาเป่านัดกันอายุห่างมาเป่าจะได้มาเดาใส่บาทผีสิงอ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 ผีสิง ผู้เขาจริงกับเจ้ามีผู้แรกผู้แล้วกับผู้แรกผู้แรกก็เลยกับแม่โออยู่คนเดินตามหาก็คือพนักงานของน้องสาวรออยู่นานอะไรก็ยังมายืนเพื่อมีผัวเลย มีผัวแล้ว มีผัวแล้วก็บอกกัน หาฟาดปากมึงเอ้ยผัวกูให้ เอวมาเอวมา ผู้นี้เอวดีก็พวกนี้ ไอ้มายืนหาอีหาอยู่หน้าเด็กจนมาไอ้โตกันนำหาเด้งดึงบอก ผู้ใจไหลเด้จะมายังเสียน้ำตาแค่รอไปหาทั่วงานก็บอกติดจากในนอกสิพ่อบอกงามทำเราลูกศิษย์เบิ่งก็ว่าพ่อเห็นจะไม่รับใจเย็นเย็นเลยยังไม่เห็นสไลเดอร์ วิ่งขึ้นไปหาหอเทิงสิงสูงก็หาบ่เจอจักว่าน้องไปอยู่สิไอ้หาบ่เจอ ดอกเด้อ คนงาม เอาเจไอเจไอเอวมาเจไอ นัดกันอายุห่างมาเป่านัดกันอายุห่างมาเป่าจะได้มาเดาใส่บาทผีสิอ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 ผีสิ ผู้ความจริงอะเจ้ามีผู้เร่ผู้แล้วผู้แล้วผู้เร่ก็เลยจะไปอยู่บน คืนนั้นหาเราจากมารออยู่ในไรผัวจังมาเจอเธอมีผัวแล้ว มีผัวแล้ว อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงไม่ยืดเด้อที่งานเจ้าภาพเฮา นี่ปีบลีปียก หน้าเวทีสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ซี่ไม่ซี่ กินเมาเมาแล้วก็ไปซี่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  ไฟน้ำดีๆคุณสมคุณมวลคุณทางไหลพี่น้องเต้นว่าเศร้าพี่แต่ผู้เอวดีๆมือนี่เต้นเพลงไหนกันโยกเพลงนั้นพี่น้องเอ้าอาจารย์รัฐมนตรีเขาปนีโยกย้ายไปทั้งเตยไปทั้งมวลไปทั้งยาวก็บอกลีโอกับผลงานก่อนล่ำที่มีสวง
รักอสุวรรณสามหอค่ะ
เอาใจพี่น้องทางอุดีทางนอนบุรธานีบ้านผู้บ้านพี่แลนด์พร้อมเอาเพลงนี้
ลาเจ้า เปิดผ้ากัน ลาเจ้ามาเปิดผ้า กันเห็นตาฟังมังสัมมอ ละอายามโรยามแรง รอละวนทุรนเอาละสร้างว่าสมคำเว้าในนอชา ผู้โลภล้อ ผู้โลภล้อ ละวังสมอสองเขาเคยอาบน้ำโอ้ยยามคำถ้าบ่มี ลาเคย ลาเคย ลาเคยถู โอ้ยเขามาเยือนหอดกินเขา ลาเคยถ้าแป้งทำสุนีบ่ใหญ่พี่
เห็นป่ะนะ ข้าสู้มือบ่ลาลา
หน้าเวทียังไม่พอ
เอาบดียอมท้าเป็นสุริพัฒน์ดีนี่
ข้างหน้า
ฟ้าแบ่งท่านมันหลายแล้วหลายเนาะข้าหอถามมือดีมือดี
ข้าเบิดตัวพ่อ
เห็นป่ะ
ลูกพ่ออัน ใครบุหลัก สบู่มา มาจมหา
ให้ดีบ่นี่
สองเขายังลง
ขอบพระคุณครับ
อยู่บอก สมอง หรือว่าก็เลิกแย่ไปแล้วบอก เงียบไม่มี เอิ้นหาพี่จนตะวันของคอย บ่ลอย ให้โผล่เห็น น้องคนงามเอ้ อุ้ยน่าโอ้ยน้อง โอ้ย
เอวมาเอวมา คุณแม่เจ้าครับ หามแพ้แล้วคนนี้แล้วเขาเต้นอย่างเดียว กับพวกเราโตเกียวมิวสิคในช่วงนี้ครับ
วันสมอเรื่องนั้นก็จากแต่นาตอนนี้ผมมาจ้ายังจำได้ละเบิดวันที่เดือนนากี่เตะกี่เดือนไม่ห่วงพี่ดังยมมองสามออยากมาอย่ารอมาพี่มาขอไปคงเป็นจริง พี่ยังไม่ตายขอให้พี่ชายอยู่วันสามอ น้องยังก็รอเดี๋ยวมาโดนใจให้ใจกับอีก ยังรักพี่จริงพี่ถ้าอยู่ไหนก็ตามไม่มาอาหารที่วังสมอ รอมาเด้อ
มาบางสามหนองบัวท่านี่เฮา
แม่ พี่จางมาหาน้องหาน้องจะมาปล่อยห้องเลิกไกลเธอพระมีลำเนิดหายหน้าหายเหงาเอามาเจ้าไปอยู่ที่พังเอามาเจ้าไปอยู่ที่พังเยี่ยมอากาศบอกมาเยี่ยมน้องจบไปลองว่าแก่ฟังตะมองหาตัวให้กับดอกไม่ตายไว้ สองตาเลยคิดถึงน้องไปนางมาริบังตามอง ไปไม่พอแต่วันนี้มันมีไม่เล่า น้องอยากพออยากสอเป็นเพื่อนเขาไม่มีอยากโชว์ก็บอกมาได้เสียดายการใช้
โอ้ยเจ้าภาพอย่าพ่อกวนมูเด้อ เต้นดีๆอย่าเซ่อย่าเซ่
แม่พี่จ๋ามันจะบอกให้เราเองแม่กับพี่วัดก่อนละกันจับตัวนั้นอยู่ก่อนให้น้องจับตัวนั้นอยู่ก่อนให้น้องสายตามองเสียงนี้เหมือนฝันเสียงสองตาทิ้งแนวมันทั้งหนึ่งตาจะนั่งเรื่องตึงเดือดาหมดสันมาโกนยังก็อกหักสันมาลงยังมองอกหักมันก็คือความรักที่ใช่กับน้อง อากาศมาบังจอย
ช่วงนี้ฟังหมอลองหมอล่ำเด้อ เสิร์ฟพี่เสิร์ฟน้องหาห้า ไอ้บอลไอ้ซื่นก็อายุเงี้ยเงาลำด้วยน้ำกันครับพี่น้องครับตัวนี้
พิเศษพิเศษพิเศษ
โอ้ย